สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีทุกท่านครับนะ ก็ แม่แม่บอกให้จบผมก็จบไปสิครับนะผมว่าอิสระไม่ได้มีอะไรสิครับนะก็ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับไลฟ์แล้วคือไลฟ์พูดไปแล้วจบไปแล้วไอ้สิ แต่แม่แม่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าให้ให้จบไม่อยากให้มีอะไรกัน ไม่มีอะไรครับแม่ผมพูดแล้วผมจบนะครับแต่ผมแค่ไม่เห็นด้วยที่จะให้ผมไปฟ้องเขา แค่นั้นเองผมต้องออกมาพูดบ้าง เพราะว่าเขาก็พูดในไลฟ์ของเขาผมก็สามารถพูดในไลฟ์ของผมนะครับ แค่นั้นเองนะครับเขาสองไลฟ์ผมไลฟ์เดียวกับหนึ่งคลิปเนี่ยคลิปเนี้ยก็คือจบแล้ว นะครับก็ถ้าอยากให้อิสระ คิดใหม่ นะครับในฐานะที่ผมก็เป็นน้องนะอายุอ่อนฝ่าจริงๆแล้วก็เป็นน้องแหละ อายุอ่อนฝ่าอยากให้ให้อยากให้พี่แกคิดใหม่ ไม่อยากให้พี่แกมาคิดแบบนี้ให้ผมไปฟ้องอย่างเงี้ยมัน มัน เอฟ ซี เขาไม่โอเคหรอกสิ่งที่พี่คิดอะนะครับพี่พูดไปอะพี่ก็ทัวร์ลง นะครับ จริงป่ะ พี่อิสระพูดไปทัวร์ลงพี่นะครับ ผมไม่อยากให้มันออกมาผมไม่อยากให้มันออกมารูปแบบอื่น นะครับแล้วก็อยากให้พี่หยุดซะหยุดพูดถึงผมซะ คนอื่นเขาหยุดแล้วแต่พี่ก็ยังโยงอยู่คนเดียว ฟังตรงข้ามโยงไม่ว่าแต่พี่ก็โยงพี่เมื่อวานพี่ก็โยง เห็นไหมครับ โยงผมไปหาเขาอีกเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นหยุดโยงนะครับแล้วก็ หยุดซะ ไอคอนเทนต์ที่ความคิดที่พี่ จะให้ผมไปฟ้องเขาเนี่ย โอเคพี่อาจจะเจตนาดี พี่หวังดี แต่ลองพี่ลองคิดทบทวนดิ ถ้าผมทำอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ใครเสีย มันเสียกันทั้งสองฝ่าย เขาเสียเวลาเขาเสียเงินค่าทนาย เออ ถูกต้องไหมครับ แล้วขับการที่เขาเดินทางมากรุงเทพมันไกลไหมค่าน้ำมันอีกล่ะ ผมคงไม่มาฟ้องที่สกลนครหรอกถ้าฟ้องอะพี่ ถูกต้องไหมพี่ต้องคิดข้อนี้ อย่าไปหาคิดที่จะยุให้ผมฟ้องเขาอย่าไปทำพี่ นะครับพี่พูดแบบนี้พี่เจตนาดีประสงค์ร้ายกับผมหรือเปล่า อันนี้คือสังคมตั้งคำถามมาพี่ นะครับ เข้าใจพี่อาจจะหวังดีพี่อิสระพี่อาจจะหวังดี นะครับพี่อาจจะหวังดีกับผมแต่ว่า ในมุมกลับกันนะพี่ มันไม่ใช่อย่างนั้นไง นะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็หยุดพูดถึงผมซะ ต่างคนต่างอยู่ นะครับ ไม่คบกับผมก็ไม่ต้องคบกับผม ถ้าการที่พี่จะมาคบผมแล้วกลัวพี่กลัวทัวร์ลง ไม่ต้องคบ พี่ต่างคนต่างอยู่ไป นะพี่อิดนะ เพราะฉะนั้นนะครับมันมันมันควรจบไม่ควรโยงอีกอย่าโยงอีก นะครับ อย่าโยงผมอีก มันดูแล้วมันไม่ใช่ อย่าไปโยงกันอย่าไปอะไรกัน ต่างคนก็ต่างอยู่กันไปนะครับ มันผมมองดูแล้วมันไม่มัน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 ไม่ มันไม่ ไม่แฟร์สำหรับผมกับสิ่งที่พี่คิดอ่ะ ผมถามกลับอ่ะทำไมพี่อ่ะผมถามพี่กลับ ผมถามนะ ผมถามหน่อยอ่ะ ถ้าพี่เป็นผมมาพี่จะฟ้องไหม อ่ะ พี่จะเอาความลงความรักอะไรมาอ้างเลยพี่เป็นผมพี่ฟ้องไหม พี่ฟ้องไหมครับ อาจจะพี่จะฟ้องพี่ไปฟ้องก่อนเลยอ่ะไป พี่ไปฟ้องเขาก่อนไป ไปไปฟ้องเขาก่อนเลยพี่ไปให้ผมดูก่อนดิ คิดสักนิดหนึ่งพี่พูดอะไรอะคิดสักนิดหนึ่ง นะครับถ้าหวังดีกันจริงอ่ะคนเรานะครับ ไม่ต้องพูดถึงกันเลยก็ต่างคนต่างอยู่ไปเนี่ยพี่พูดผม พูดถึงผมเนี่ย เมื่อวานก็หนึ่งไลค์แล้ว ทัวร์มาลงผมทิ้งแล้ว คอมเมนต์ด่าผมยับ เมื่อเช้าแค่ทำคลิปแค่แปดนาทีออกน้อยใจน้อยใจไม่ได้แล้ว ให้ผมเข้าไปฟังใหม่อีก โอ้ ผมฟังมาสามรอบสี่รอบห้ารอบพี่มันไม่สมควรที่จะออกมารูปแบบนี้ เข้าใจปะเออ พี่ทำอะไรอยู่พี่รู้หมดผมรู้ผมรู้หมดแหละ ผมทันเกมหมดแหละ ฝากไว้ด้วยพี่ ต่างคนต่างอยู่ไป ไม่ต้องมายุ่งกับผมพี่อ่ะไม่ต้องเอ่ยถึงไม่ต้องเอ่ยถึงผมแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงผมแล้ว เพราะว่าผมดูแล้วพี่ ไม่ได้หวังดีกับผมแล้วถ้าพี่หวังดีกับผมพี่คงจะไม่ให้ผมยุให้ผมไปฟ้องเขาหรอก นะครับ นะก็ฝากคลิปนี้ถึงพี่อิสระแค่คลิปเดียวแล้วพี่นะครับจบแล้ว นะครับจบแล้ว ไม่พูดต่อแล้วครับ นะผมเกรงใจพี่พัฒนะ จริงๆ พี่พัฒเป็นคนดีนะ นะครับ แต่พี่พลาดมากที่พี่มายุให้ผมฟ้องเขาเนี่ยพี่พลาดมากเลย นะครับ พี่พลาดมากเลย นะครับ พี่ลองคิดไตร่ตรองดูนะ ว่าสิ่งที่พี่ควรพูดควรพูดไหม แต่พี่ให้ผมโทรไปหาพี่อะผมไม่โทรนะ ผมไม่โทรไปหาพี่หรอก เข้าใจปะ เออ เอาไว้มีเหตุจำเป็นจริงๆรถพังรถเสียค่อยโทรหากันพี่ ช่วยเหลือกันอย่างนี้ดีกว่า เออ ผมไม่เคยไปขัดอะไรพี่นะ ไม่เคยไปขัดไม่เคยไป ขัดขวางโครงการอะไรพี่นะพี่ทำบุญเต็มที่เลยผม ผมให้พี่ทำเต็มที่เลยผมสนับสนุนด้วยทำความดีทำไปเลยพี่ทำเพื่อสังคมทำไปเลยไม่เคยว่าไม่เคยขัด ไม่เคยอะไร นะครับทำเต็มที่ไปเลย นะครับคนเราถ้าหวังดีด้วยกันจริงๆอะพี่ต้องโทรมาหาผมหลังบ้านโทรมาหลังบ้าน ไม่ได้มาพูดหน้าไลฟ์ โอเคไหมครับ ไม่ได้มาพูดหน้าไลฟ์จบ ไม่เอาพี่ ลูกผู้ชายเขาไม่พูดอย่างนี้หรอก อย่าไปทำพี่อย่าไปพูดเลย นะครับ อืม แล้วก็พอได้แล้วครับพี่จบเลย นะ ต่างคนต่างอยู่ไปนะครับนึกถึงความดี ครั้งก่อนที่เราเคย อยู่ด้วยกันอะไรด้วยกันพี่นะ ผมชัดเจนพอรู้ผู้ชายพอ นะครับ ส่วน เอฟ ซี ก็อย่าไปคอมเมนต์ว่าก่อนนะ ระวังกันด้วยนะครับนะ นะครับ ก็ต่างคนต่างอยู่ไป ต่างคนต่างทำหน้าที่ไป พี่ก็ทำที่ของพี่ไป ผมทำทำหน้าที่ของผมไป แบ่งกันทำหน้าที่ไป นะครับ ผมมันสายดราม่าผมมันสายมาม่า พี่มันสายบุญอย่ามายุ่งกับสายสายดราม่าเลยพี่จริง นะครับ โอเคที่ครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับนะก็คงจะเป็น คลิปสุดท้ายแหละก็คงจะไม่ไปพูดถึงแกอีกหรอกนะครับเห็นแกพูดถึงผมมาสองวันแล้วเมื่อวานวันหนึ่งวันนี้อีกวันหนึ่ง ก็ จบแล้วเจ้ากันไปนะครับพี่นะ